อืมพี่น้องมึง มื้อนี้เฮาสิมายั่วๆมึงไข่ปูพี่น้องบาด อีปูรสนี่สุดยอดเลย เฮ็ดปูดองน้ำปลาก็อีแซ่บว่าน้ำจิ้ม ซีฟู้ดตัวยเนาะ เบียร์เย็นๆบัดนี้ พี่น้องมึง
รีวิวบัวหิมะในโปรเจกต์ต่อไปเม้าท์มอยโปรเจกต์ต่อไป
ตำปู พี่พี่น้องมึงมึงมึง โปรเจกต์ต่อไป ที่เมาส์มอยนะพี่น้อง บัวหิมะ ตอนนี้กำลังสั่งโคนมันมาปลูก อีกเก้าเดือนสิขายพี่น้องหวานหวานกรอบหวานอร่อยมากเดี๋ยวต้องกินให้เพื่อนๆกันเดี๋ยวรีวิวกัน แล้วตั้งกล้องกัน
เอาขากล่องไปใส่คือว่าไปเอาขากล่อง
นี่ละนี่ละขากล้องดีที่สุดแล้วนี่ยังค่อยเห็นนี่มันเห็นจาน อันนั้นมันไม่เห็นจาน เอาเป็นตาเขาดีวะ พี่น้องมึงอีปูไข่ไข่พี่น้อง มึงมึง พี่น้องนี่ โปรเจกต์ต่อไปพนาอันมากสตอสงสัย สองรอบสามรอบก็ตายแล้วเหรอ บัวหิมะได้เป็นพนบัวหิมะหวานกรอบอร่อย อืมอืมใช่เลยเนาะหวาน พี่น้อง หวานกรอบแซ่บอีหลีบัวหิมะ อืม ตัวขึ้นหาบาทพี่น้อง เพื่อนอยากได้เนี่ย สองหัวโลเลยอะไม่อะหวานหวาน อืม กรอบอร่อย เอาขาย เอาขายไหมเนี่ยติมร่างอยู่
ลังหั้นสี่ร้อยห้าสิบมึงสิตกโลเท่าใด
เอา เรื่องเป็นว่าซิมาโลเลย
บ่รู้เรื่องมึงเว้าอยู่
หัวหน่อยหัวใหญ่เนาะ หัวที่เขา
เอากินกับปูทำไม
ใส่
เอ๊ะเอามาเนี่ยกันละมั่ง
ใส่น้ำมัน
ฟาดหวานดีอ่ะ คนไปใส่ไปด้วย มึงมึง อืม มึงพี่น้องไข่ปัว อืม เห็นบ่เกียเห็นบ่ ที่เห็นยังอยู่
เอาใส่จานอยู่แม่
เตเอาคือยกมาแล้วตัวเนาะ
ยกมายังกับน้ำย่อย
เอากะเอากระมังไหม
มันสูง อืมไว้ งามบ่
ป้าพี่น้อง
อืม
เมืองข้าวปุ้น สีสัน สวยงาม เจ้าสิโซ่ข้าวปุ้นติ
อืมบ่สิเอาจานไว้ใส่ดองปัว
อืม งามอีหลีว่ะ แม่ เยี่ยมมันข่อยตำใส่
ตั้งแต่
ข้าวบุ
กินลูกพี่มันสิได้โล่ง
ข้าวปุ้นกับหัวตะบีบไปนี่ฮ้อนๆอยู่นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยดูอีปูลืมข้าวเลยว่ะ มึงพี่น้องมึง ดาวไม่มีอะไรกินเลยลูก
เบิดมื้อมาเนี่ย
อันนี้มันก็เป็นยางว่ะ ทุดินแม่
อืมมันสิเสียแล้ว
ต้มไว้ไงจั่งซั้น
มึงมึงพี่น้องมึง มีปูป้าบมึง ไข่เยิ้มเยิ้ม อืม ดาวข้าวปุ้นหนูกินไม่ได้เหรอ อืม มึงสั่งไข่ปู กาเดือกสร้างด้วยกาเดือกนี่ มื้อเช้า ออเดอร์ยั่วๆนะจ๊ะ มึงมึงมึง อืม
โอ้เสียงหัวตัวสั่งมาเลย
แน่น แน่น อืม อยู่นี่วะแสบไหมยัง ดาวหนูไปกินอะไรลูก ไม่กิน ไม่ใคร เอาขึ้นมาลูก มันเป็นอย่าง อืมยัง ยั่วตลอดเลยนะ คอยมึงใน YouTube เห็นหน้าแน่ๆ YouTube หน้าแหม่สองหน้าน่ะยั่วๆน่ะ แน่นขอไปมึงบักมัดกับบักกันใน YouTube เห็นหน้าให้ได้แน่น พี่ออนมากินนั่นตำปูม่าพี่แซ่บแซ่บพี่ออนมึงไข่ปูพี่ พี่ออนมึงไข่ปูพี่ แซ่บคัก ถ้าแซ่บไม่ดีป่ะ มึงกับปุ่น บีบบังหันนี่ฮ้อนๆอยู่ โอ้โหมึงพี่น้อง อืม อืมเนี่ยเลยจ้ะ เอากาเศร้าบ่ แน่น อืม ด้วยอ่ะ มาพี่ออนมาแซ่บแซ่บพี่อ่ะ ว่ามึงปูไข่พี่ว่ากินแต่กุ้งเนี่ย มึงปูไข่พี่ แซ่บแซ่บ อืม อืม กินบ่กินกินบ่เนี่ย
ว่า
ฮะ
ฮะ
ไปลูกบอแบแล้วบอแบ ให้สอดมากันหน้าบ่ เมืองพี่น้องเขาปุ่นแต่ว่าเสียดายว่ามีผักว่ะ อืมข้าวปุ้นยังไม่เหนียวเลย ข้าวปุ้นแห้งนี่พี่น้องมันต้มเอา สงสัยแม่กินเก็บขี้เงินว่ะ เป็นกินบ่เสียว <laughs> โดนแน่ละเจ้ามาแรงเอ็กตาซิลิก้า เรียนงานเจ้าแท้แรง เธอเลยนอนจะเตรียมไว้เลย สองแผง อืม มันอันนั้นมันกินแล้วเนี่ยมันกินเขาทอดหมูอ่ะปุ่น พากันแทบไปอยู่พุ่น มึงมึงมึงไข่ปูเนี่ยแน่มึงไข่ปูอะ อืม เตี๋ยว เตี๋ยวไปตำปูพี่เตี๋ยว มึงมึงมึง มึงปูรอดนี่เตี๋ยวงามงาม มึงไข่ไข่ไข่เยี่ยมเยี่ยม ไข่เยี่ยมเยี่ยมนะจ๊ะ อืม อืมอร่อยเวอร์ แซ่บมาก หัวหน้าหมอมากินตำปู มึงไข่ปู
เอาอัน
มึง
ขั้นข้อหยากๆนะ
ตรึง เอานาฬิกาบอกให้ข่อยนอนแล้วบัดนี้ อืม อืมแซ่บว่ะ <coughs> เก็บไปแซ่บนะคิง
แซ่บจริง
เราเก็บคิงเราพี่น้องเราไปสิ เข็มสองมา เมื่อแรงโดนแท้ๆ เอกตาซิลิกาหรืองาน อยากดิ ท้องบ่ดี เอออดเอาหนาอดเอาท้องดีค่อยกิน อืม ป้าแซ่บค่ะพี่น้อง อีปู อีปูยั่วๆนะจ๊ะ เมืองเมืองไข่ เมืองไข่ปู อือหือ อือหือ บ่ได้กินอ้าง กินหาออเดอร์ ก็ผิด ปลาแซ่บว่ะพี่น้อง แซ่บอีหลี ทั้งเผ็ด อืม อืม คือมันจะปรุงไป เจ้าจะปุ่นแบบ ต้มหลายกันสองห่อเลย อืม เอิญ ไม่ตำปูนไปป้าเอิญ
ไปหยอกเขาเขาก็บ่หยอก
ฮะ
เอียน
ไป
โลดีมันก็หยอกอีข้าวเจ้าอีข้าวเจ้าก็บ่หยอก
มันหยอกว่าเป็นไหมจริงเนาะ
อืม มันหยอกอยู่แต่เขาหยอก
ไปอีโรลี
บ่อีข้าว
ไอ้ก็เจ้า
เจ้า
ดูว่ามันบ่ลึงว่ะ
อืม เลยบอกว่า
เอิญกินเข้าไป
ไอ้น้อยแล้วไก่ข้าวเจ้า
เอาบักโซ่เขามาโลดบักโซ่มันหยอกอีหลีมันบ่ได้หดในคือมันบ่ได้หดคือหน้าตามันเดะบักโซ่อารมณ์ดีดี
มาเอากวนโคกเนี่ย
มันได้กดโคกโลด มันเรียก กินไข่ปูกันนะ
บ่ต้องกินบ่เอิญน่ะ
มากินแล้วแม่
เด้ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่ไอ้โอ้ยทำอะไร
กดน้ำ
ข้าเอาน้ำแข็งหน่อยสิ โอ้น้ำแข็งข้าหมดอีกแล้ว
แม่อันนี้ถืออย่างเยอะด้วย
ครับครับ
อิหยัง
อีปู
เอาอิหยังมัน
ครับ
มันก็ใส่ลงถึงว่า
โอเคกูมักอันนี้แล้วว่ะ
อืม มันแข็ง
บ่ มันหยำได้เลยไหมนี่ไหม อืม
นี่
เนื้อล้วนๆเลยไหมเราเผื่อ
อืม
ถ้าพ่อชอบกูเลยมันแป้งเนาะ
ปลาแซ่บคักว่ะ มึงมึงมึงใครอีปู
กล้ามีไม่บอกหนูนะ ปากเป็นไง ครับเดี๋ยวนั่นกัน
มึงกินอะไรดาว เอาลูกอ่ะ
มึงพี่น้องมึงไข่ อืม อืม เยียง เยียง อีปูเรานี่แซ่บแซ่บเรานี่ยิงอ่ะ มึงไข่พุ่นอ่ะ เอียง แซ่บแซ่บพี่แซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บเนี่ย บัวหิมะหวานดีป่ะ อืม เอียงแซ่บแซ่บพี่ตำปู แซ่บอีหลี
เอาบัวหิมะมากินนี่
อืม แม่ข้าวปุ้นน้องก็เรียหลายจ้ะ กิน ข้าวปุ้นเบอร์สองห่อนี่ครับ มื้ออื่นบ่ตื่น <laughs> รับเลย โอ้ยแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีอะ เดี๋ยวนาทีเดียวอะ อันนี้เดี๋ยวมึงกูดู
สิบแปด
สิบแปดเอาช่วยใช่ป่ะมึงพี่น้องมึงมึง มึงไข่ปู ระวัง ขาอีปูปูอหย่างวะ
อีกว่า
ติดคอเด้อ บ่ติดดอกแก้เมื่ออาชีพแล้ว แซ่บแซ่บอีหยังมึง แซ่บอีหลีพี่ มึงมึงพี่สดน้ำก็กุกก่อน อืม แซ่บ แซ่บเบื่อ มื้อนี้แม่เก่งเล่าอั่นไปฉีดเข็มอันนั้นมาแล้วกินคือนั่งคนป่วยนี่ล่ะ <laughs> แล้วมึงมื้อแลงเอ็กตาซิลิกาสิเล่นงานเราเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวคือคนป่วยนี่ล่ะ แล้วมื้อแลงโดนแน่ๆ
เอาเรื่องสีอาสีมาใส่
สิบแปดนาทีเดียวพี่น้องทำนี่ล่ะเด้อสั่งเด้อกะเดือก มื้อเช้า เดี๋ยวพี่เอาไปส่งล็อกเกอร์เด้อ
ก็แท็กผมมา
พี่น้องมึงมึงอีปูอีปูเรานี่แซ่บอีหลีหวานเกาะหวาน แซ่บเวอร์มาก ไข่ล้วนไข่ ล้วนๆ แซ่บแซ่บอีปูสดมากเออเตี๋ยว สดอีหลีเตี๋ยวมึง มึงมึงไข่เนื้อกันแน่นๆซะหวานๆซะ แซ่บเวอร์เนาะเนาะนี่ลูกค้าประจำไหมนี่ไอ้ติ๋วดิ แซ่บมาก อืม แซ่บอีหลีอ่ะ กำลังกินคือกันจ้ะ
แม่ปกเนี่ย
มันตกมันเหรอ
มาว่าอะไรมากัดงู
โอ้ยแซ่บ
ว้า อย่าอย่าปล่อยให้มันโรยมัน
ฝากเขาไปเมืองใน YouTube ด้วยพี่น้องซ่องนี่ล่ะ ซ่องนิภาพรนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมันสิยาวโพด เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมายั่วใหม่
ยี่สิบกว่าแล้ว